นี่เฮาเห็นเนาะ
ครับผมครับ
เลขที่เฮาเห็น เลยมาสรุปให้เห็นได้สองหางไว้
ครับผมเอาแค่สองหางไว้เนาะปู่เนาะ นี่ครับ FC ผมหลักฐานยืนยันปู่ธุดงค์สายเหนือเนาะครับเนาะให้มาตั้งแต่ต่องวดครับ FC ผมคือ เลข 6 ตัวแล้วก็มาให้เลข2ตัว นะครับมา224นะครับว่ามันกลับเป็น422เพื่อว่าเป็นกลับ0880นะครับ FC ผมแต่ที่จริงแล้วเพิ่นให้6ตัวถือมาตั้งแต่ ต่องวดนะครับเนาะ FC ครับผมนะ572213ครับ FC ผมเข้า3ตัวตัวเลข6ตัว เข้า3ตัวตัวครับ FC ผมเพิ่นบอกให้กลับ เพิ่นบอกให้กลับเพิ่นก็สิกลับ227ตัวเนาะครับเนาะ อันนี้คือหลักฐานยืนยันงวด ที่ผ่านมาเลยครับเด้อ FC ครับผมชัดเจนเนาะครับเนาะ ชัดเจนดูครับ FC ครับผม ภาพเสียงชัดเจนบ่ครับ FC ครับผมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเนาะสิเสียงหายคือมื้อนั้นเด้ อยู่ซื่อเสียงหายไป คุยกันอยู่เลยเสียงหายไปครับ FC ครับผม 572213ครับ FC ครับผมมาเข่าเลขชุด6ตัว
มาจุดอยู่หันเลย224แม่นบ่
ครับ
แล้วก็มาเห็นในต้นไม้นั่น มันก็ หยัง572
ครับ
213
ครับ572213ครับผม
นั่นจำได้
โอ้ในต้นไม้นี่เห็นที่หลังบ่ปู่
เออเห็นทีหลัง วันนี้ก็เลยมา เว้าว่าอัน ก็เลยมาตัดเขียนไว้ในหนังสือ
โอ้โหเขียนไว้นี่บ่ปู่
บัดนี้พ่อไสวก็เลยว่า โอ้ยไปจุดหลายบ่อนเพิ่นว่ามันน่ะ ข้อยก็เลยว่าหลายบ่อนก็สิเปียงต้นนั้นเทียมเด้
เออ
หลายบ่อนก็เป็นหยัง อยู่ที่เดียวกันคือเก่าหั่นตัว นี่คำข่อยเว้านี่นะ
ครับผม
จำได้ใช่ไหมเนาะ
ปู่เว้าอยู่
ปู่ก็เว้าอยู่
เออ
ผู้ใดอยากวิ่งคือสองมาแท้ๆว่าซั่น
เออ
ว่าหั่น เพราะว่าสองมันบังเอิญตรงกันหลายจุด
เออ นั่นแหละ
นั่นแล้วนั่นแล้ว มันตรงกันสามบ่อน
ครับเมียน
เพิ่นละมาเบรกก่อน เพิ่นเลยมาเขียนไว้เนี่ย
เออ
มาเขียนไว้แต่ว่า เพิ่นบ่ให้เบิ่งก็เลยบ่ให้เบิ่ง
โอ้ครับผม
227 224พี่น้อง
ให้ค่อยให้แต่224
เออ
ก็สิพาเอาอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ฮะ
สิพาเอาในต้นนั้นล่ะต้นนั้นน่ะสี่พระองค์
ฮะ
ต้นไม้
โอ้ต้นไม้สี่พระองค์นี่ที่อยู่นำกันนี่เพิ่นอยู่ต้นเพิ่นอยู่นี่ติ
อยู่หั่นละนาคเด้
โอ้เพิ่นเป็นนาคเออปู่ก็ว่าอยู่เพิ่นเป็นนาคมาเนาะ
เออนาคมาเป็นคนน่ะนะ
เออเป็นคนแต่ว่าบัดออกมานี่เป็นนาคเป็นคนออกมาแต่ว่าอยู่ในนี่เป็นพุ่มของนาค
แม่น
โอ้ครับ
มาตามสายห้อง
อืม
ครับ ที่มารักษาต้นไม้
อืม โอ้ปู่สิขออยู่หันให้ต่องวดเลย
แม่นขอมื้อนี้ละ
ขอมื้อนี้เลยติ
ขอนำกัน
ครับผม
ไป อ่อนน้อมอิหยัง สำหรับความยากเพิ่นเนาะ
ครับผมแม่นนี่ดอก
เอา
ลูกหลานก็บ่ได้ล่วงเกินเด้อปู่เด้อก็จักได้เก่งๆให้ FC เพิ่นนั่นล่ะเนาะก็อยากเฮ็ดให้สร้าง อย่าปิดอย่าบังลูกหลานเถอะปู่เอ้ย
เพิ่นให้ข่อยยามใดนี่คนเที่ยงข่อยจะลุกยาก
โอ้ครับผม
เพราะว่ามันเวลามันนิ่ง มันเนี่ยมันนิ่งแต่ว่าเฮาไปย่างเบิ่งบ่อนใดมันสิคือแน่
ครับ
มันคืออยู่สองจุดแล้วไปเอานั่น ต้นฟองต้น
อืม
ไอ้ต้นแค้นต้นบากตรง
อืมครับ
อันนั้นแม่ตะเคียนมาเทียม
โอ้
โอ้
แม่ตะเคียนเพิ่นขึ้นมาเลย
โอ้ยใส่สูทเขียวงามคือหยัง
ที่โอ้
โอ้โห
อืม
ข่อยมาเด็กๆคนนั้นเจ้า
อืม
ข่อยมานั่งอยู่นี่นะมานั่งพิจารณาเบิ่ง
อืม
เพิ่นคือบ่ให้เฮาเลี้ยวไปใส่สูทเขียวงาม
โอ้
ผาดสบาย
โอ้ผ้าเบียงครับผมผ้าสบายใส่ผ้าสบายเบียง
สีเขียวเลย
ครับ
คือสีกาแฟนี่นะ
โอ้ครับผมครับ
ที่แรกแม่นใบไม้บ่หรือแม่นคนตัว
โอ้
ที่แรก
มายืนให้เห็นปานนั้นเลยบ่ปู่
ฮะ
ยืนให้เห็นปานนั้นเลยติ
ยืนให้เห็นเลยแหละ
โอ้
นี่บางก็หวากอยู่
ครับ
เห็นขางเลยบ่แม่นเห็นประตูเด้เห็นขางเห็นภายหนึ่ง
โอ้โอ้ครับผมเห็นแต่ผ้าเบียงเพิ่น
ภายหนึ่ง
โอ้
เห็นครึ่งหนึ่งว่าต่อไป
ครับผมเพิ่นมาเว้าให้ผมส่ำนั้นบ่ปู่
โอ้เพิ่นว่าถ้ามันเว้าคือเก่านั่นเหยียบรถมันถิ่มอยู่เพิ่นว่า
โอ้
โอ้
ตีนซ้ำนี่ซ้ำกูบากนี่
โอ้โอ้
มือโอ้ยข่อยเลยว่าโอ้เขาบ่รู้จักหยังกูเอ้ยว่า
อืม
<laughs> ธรรมดาละเพิ่นก็
ครับ
ปากโลกไปจังซั่นล่ะก็เลยอ่อนน้อมเพิ่นน่ะนะ
<laughs> โอ้
จังใดก็ปู่เอ้ยขออโหสิกรรมเด้อลูกหลานเพิ่นบ่ได้มาล่วงเกินอีหยังดอกว่าจังซี่
ครับ เออ
โอ้คนที่รู้หยาบเด้เพิ่นเว้าให้เมื่อคืนนี่โอ้
เหยียบรถถิ่มเลยว่าติปู่
โอ้
อย่าเว้าคือเก่านะ
เออ
ของเพิ่นมาเทียมเด้ช่วงนั้น
เอ้
ช่วงพ่อไสวถามมันน่ะ
โอ้ครับผม
เพิ่นเทียมข่อยอยู่เนาะของออกมาจากหันเนาะ
ครับแม่นครับอยู่ไกลนึงว่าติ
ไกล
ครับ
เพิ่นกำลังเทียมอยู่โอ้โห จุดด้วยครับ จุดนี้เป็นจุดแรกครับ โอ้ มื้อนี้ลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นมาจากไกล เพิ่นก็มีโชคมีดวง เพิ่นว่ามาขอปู่เด้ จั่งใดก็เพิ่นบ่ได้มานี่ก็ขอของนิมิตเด้อ ความฝันเด้อ คนนี่แหละสิมาเบิ่ง
ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขว่าหันเข้า 572213 เข้าสามตัว แต่เอฟซีเพิ่นไปเอาตั้งแต่ 224 ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าเห็นอยู่ว่าซั่น เพิ่นไปเอาแต่ 224 ว่าซั่นว่า มันขึ้นอยู่กับถืกเลขตัวมักพอดีอ่ะ
เออ
ตัวเพิ่นมักพอดีนะครับ ก็เลย เฮ้ย ตัวใดละออกมาตัวแรกกัน มันมองกล้องมองกล้องออกมา
เห็นบ่พี่น้อง
เออ นะครับผม รอไปปก ตัวแรกแหกมันออกมาคือ 8 ครับ เอฟซีครับผม 84 ชัดเจนครับ เอฟซีครับผม มาลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆ กันครับ เห็นบ่
48 โอ้
โอ้ ชัดเจนเลย 848 นะ นั่นน่ะ เพราะเพิ่นสิเหยียบหัวรถเปรตอะเนาะ ไม่แท้มันอยู่หั่น โอ้
อ๋อ 848 พี่น้อง
ครับผม 848 เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม เราไปลุ้นอีกว่าปู่ว่าขอหม่องที่สองเป็นตัวใดนะครับเนาะ
ครับผม 57
ครับ อยู่ตรงนี้ได้ 557 ครับ เอฟซีครับผม ได้เป็นเลขหาบคือกันครับ เอฟซีครับ มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ อยู่นี่ 57 จุพุ่น ได้ 84 ครับ 848 อยู่นี่ 557 ครับ โอ้ ปู่สรุปเลขให้ตัวใดก็ปู่
อันนี้นะ ยังไงอยู่นี่
อ่ะ ปู่บอกให้แน่ ฟังแน่ปู่ครับ
47 57
47 57
เบิดเท่านั้น
หมดเท่านั้น
เบิดความสิเว้าเลย
ครับผม
เบิดเลยเด้
เออ คือมันมีสองภูมิเนาะปู่เนาะ ปู่ไปขอไว้ให้
อันเดียวกัน
นะครับผม
เดียวกัน ตัวงามครับ 47 57
47 57 บ่มีสามตัวบ่ ปู่มีแค่สองตัว
มันมาแบบใดก็สิเว้าให้ฟังอยู่ดี
ครับผม บอกให้ฟังหน่อยปู่จังได๋เกาะ
คือเฮาไปเอาวันแรกเนาะ
ครับ
ครับผม
848
ครับ
บาดนี้เอา 4 มาใส่ 7 เป็น 47
โอ้
บาดนี้อยู่นี่อยู่เหง้ามันนี่ 557 มันบ่
ครับผม
557 เอา 5 มาใส่ 7
โอ้
เลยได้สองตัว
โอ้ มีแค่สองตัวสองหาง
แม่น
เออ ครับผม
ถ้าจะได้สามตัวคือยูทูบ แม่นบ่ปู
แต่ว่าปูสรุปไปแล้วคือมีแค่สองหางแค่นั้น
แม่น
เอา4757ครับ FC ครับผม
757เท่านั้นนะ
ครับผม
อันนี้คือ เลข บ่ได้แม่นเลขนี่แม่นได้
โอ้
เลขที่เฮาเห็นเนาะ
ครับผมครับ
เลขที่เฮาเห็น เลยมาสรุปให้เห็นได้สองหางไว้
ครับผมเอาแค่สองหางไว้เนาะปูเนาะ
แค่สองหางไว้ก่อน
เอาเสียคำปูครับ FC ครับวังหันพอไว้ อันเทียงเพิ่น
สองหางไว้ก่อน
ครับผมสองหางไว้ก่อนครับ FC ครับผม
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
ครับ สรุปตัวเลขได้แค่สองหางนะครับเด้อที่เลขสามตัวมากคือเลขธูปมา858กับ557ปูว่าได้แค่สองหางแค่นั้นเลขมีล่างมีบนครับ FC ครับผม
แม่น มันอันนั้น มันเพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเด้อมัน
โอ้เพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเพิ่นให้แค่สองตัวว่าซั่นครับ FC ครับผม
บอกให้
ครับ
แค่สองตัว
ครับ สุขมันดำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมแค่เอาแค่สองตัวกับพ่อละวะที่ปู
แค่สองตัวก็พอละ
ครับผม
เพียงเนาะ
สู่ให้มาน้ำกันครับ FC ครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับผม